สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมัดสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ทางต่างประเทศจ้ามื้อนี้พามากินยำแซลมอนจ้าพี่น้องตำแบบเผ็ดหูหลูบจ้าน้ำยำเอาแบบอ่าเลียนแบบอันโจ๊ะโจ๊ะนี่แม่พี่น้อง
เอาเสื้อมา
<laughs> แซ่บโจ๊ะโจ๊ะนี่แม่จ้านั่นล่ะจ้าบอกว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปมันไปนำหาเนาะกินบ่มีจ้าพี่น้องให้แฟนออกไปตั้งหลายหม่องเทิงห้างเทิงไสแต่ว่าจักห้างก็บ่ได้ไปจ้ะอัดก็บ่ได้จ้า นั่นล่ะพี่น้องจ้ามามามื้อนี้ก็พามากินแนวเก่าเก่าแล้วแซลมอนเนาะผู้ใดเปิดไผเบื่อกะเบิ่งเป็นกำลังใจซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอิ่มแล้วก็นั่งเป็นกำลังใจจ้ะ <laughs> มามาจ้ะ อืม เดี๋ยวนี้ให้เบิ่ง มะระหวานฝักแม้วแหม มันจะมากินสดล่องเมือง ที่จริงมันไม่อย่างไรมันไม่อย่าง เหมือนปาดปาด เหมือนปาดปาดแบบนี้แล้วก็เอาแช่น้ำเกลือจ้าแล้วก็ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปน้ำนิดนึงไม่รู้ว่าแช่อย่างแน่แต่ว่ามันเฮ็ด เฮ็ดมั่วๆลองเบิ่งแล้วจ้ะยางเมดกรอบดีจ้าทั้งหวาน ฝักแม้ว มะระขม แซลมอนครึ่งกิโลจ้ะพี่น้องจ้า อืม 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 ไม่ขนมเสร็จน้ำจ้ามาเจ้า มะระไปใช่ป่ะ อันนี้มะระผม ชอบนะ เธอทิ้งมาหยิบมะระแมวให้แบบนี้หน่อยชื่อลูก ลูกสีเขียวๆอยู่ตรงนั้นนะคะเอามามันไม่จะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้ง บางคนไม่รู้จักมันใส่เบิ้ง
ดูนะ
อีลี่อีลี่ อืม อืม
หมดยังหัว 拿不当很滑。
นี่จ้า ด้วยอะไรไหม นั่นแหละ ที่จริงมันมีอย่างแต่ว่าล่างแบบนี้มันไม่อย่างอย่างมันยังเลย แบบ อันนี้แซลมอน เครื่องกิโล มันเห็ดมาหลด ข้างจงจ้ะพี่น้อง ได้มาบ่หลาย อืม สอบห้องแม่หาแม่หาแม่ที่แบบ สำบายดีแล้วทำ อ้างลูกสาวว่าหนาขาวขึ้นไปได้ของดีมาใส่บ่จ้ะ อยู่ดีมีแห้งหมดทุกคนกะ ดีใจนะจ๊ะเนาะ อืมแซ่บ พี่น้องเอ้ย ผักหลายจ้ะมื้อนี้
妈咪，他该脚卡坐在脚家里面脚车。
หืม
他脚卡坐在家里面脚车。
อืม ฝากไปกดติดตามแฟนเพจเดี๋ยวนะแม่จ้าพี่น้องจ้า แซลมอนอันเนี้ย เนื้อแน่นดีดี ปกติเนื้อมันเป็นเปื่อยๆแต่ว่าตัวนี้แน่นดีค่ะ เผ็ดบอกกับเผ็ดนั่นละจ้า อืม ค่อยถึงห้องเลิก อืม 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 โอ้โอ้ แซ่บ 没有，没有。ขาลูกเขาซี่รถจะได้บุพี่น้อง เดี๋ยวอันพักยกแป๊บหนึ่งเด้อลูกไส้ขาเขาซี่รถจะได้ มาต่อจ้ะ อันขาขาไม่ได้เขาซีรถขาลงไปในบ่องว่างอันบังขาถีบเลยไหมจ้ะขาตกว่างมันนั่นล่ะหรือบัดนี้มันออกบ่ได้เด็กหน่อย <laughs> ออกแล้วจ้ะ อืมกำลังแสบ ก็เลยสิเป็นอิ่มๆ อืม เฮ็ดยากค่ะ อืม มันวัน อืม คลิปนี้ที่เรา เอื้อนหิววางเนี่ย กินบ่ปากว่า
嗯，这
อืมครับ
这个
ครับผม อันนั้นมันมี ยางลูกอย่าไปจับ
你
ครับผม
啊。
ก็ถามว่าหิวข้าวบ่ก็พากันว่าบ่แม่ก็เลยว่าแม่ขอเฮ็ดคลิปก่อนเด้อว่าซั่น บัดนี้เป็นมาหยิบกินขนมเส้นจ้าสิแม่นพากันหิว กินแล้วก็สิได้ไปป้อนเขาจ้าบัดนี้ อืมไม่งอ โอเมก้าสามมันมันมัน เต็มเลยบ่ตอนเนี้ย <laughs> กินค่ะ ตอนนี้ก็หมดไปครึ่งกิโลพี่น้องเอ้ย ครึ่งกิโลเลยจ้ะ ฮ่าฮ่าครับเสือเส้นครับลูก
妈咪，你面没？你不要面了啊！
หืม
你不要面了啊！
ไอ้ชื่อหวานนะ
不，幸好我是医生。
กินจนเมื่อทานแม่ว่ามันมีเธอ
如果ว่า 我没有帮你开那个，你抓你
บ่กินหรือบ่ขนมเส้นว่าซั่น
抓你的脚，你不能出来。
เมื่อวัน
妈咪，妈咪，你这个没是面粉，还是米粉？
อ่าลักซาเฟิน
苦啊。
กุ๊ก好吃，吃ครับ เฉียนเฉียนอ่ะเฉียนพากันหิวเลยจ้าไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า ลูกสาวลูกชายหิวเขาไปป้อนเขาเขาก่อน